โอ้สวัสดี สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันมีความสุขมากที่จะแบ่งปันสิ่งที่เรามีเกี่ยวกับ spacad และ token จุดมุ่งหมายหุ้นของบริษัทของเรา ซึ่งเรากำลังสร้างร่วมกับคุณ ก่อนอื่นฉันรู้สึกขอบคุณพวกเรามากที่เริ่มใช้ชีวิตด้วยมือของตัวเอง ผู้ที่เริ่มเชื่อว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ และไม่กลัวกลโกงหรือปัญหาบางอย่างและเพียงแค่สร้างอนาคตที่มั่งคั่งขึ้นของเราเอง ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้ เราจะพูดมากเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของ token จุดมุ่งหมาย และฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่บรรดาหุ้นส่วนที่เป็นเจ้าของ token จุดมุ่งหมายอยู่แล้ว พวกเขาจะเข้าใจว่าพวกเขาสามารถทำกำไรได้เมื่อใด เพราะเหตุใด และเท่าใด และผู้ที่ยังไม่ได้ซื้อ token พวกเขาจะสามารถซื้อได้ในวันนี้วันสุดท้ายที่มีราคาที่ถูกที่สุดหรือพรุ่งนี้มะรืนนี้ เพราะอย่างไรมันก็โตแล้ว ฉันมีความสุขมากที่เรากำลังทำสิ่งเหล่านี้ และฉันมีบันทึกความคิดของเรา ฉันไม่อยากลืมอะไร ก่อนอื่นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราร่วมกับพวกคุณ เรากำลังทำมันร่วมกับคุณ เรากำลังสร้างธุรกิจของตัวเองบนพื้นที่โฆษณา และเรากำลังดำเนินการตามรูปแบบธุรกิจ ซึ่งเรียกว่าการระดมทุนแบบ crowdfunding การระดมทุน หมายความว่าเมื่อผู้คนจำนวนมากรวมเงินทุนกัน เพื่อจัดการโฆษณาในพื้นที่ หรือเพื่อจัดการข้อตกลงอื่นใดหากคุณไปที่อินเทอร์เน็ตคุณจะพบความหมายของการระดมทุน และคุณจะสามารถเข้าใจรูปแบบธุรกิจได้ ดังนั้นเราจึงสร้างบริษัทอย่างเป็นทางการบริษัทอย่างเป็นทางการนี้มีผู้ก่อตั้งคือคุณรู้จักฉัน และบริษัทนี้มีหุ้นแต่ละหุ้นเป็น token เป้าหมายหนึ่งหุ้นของบริษัท spacad คือ1 token เป้าหมาย ดังนั้นเมื่อคุณเป็นเจ้าของหุ้นเหล่านี้ คุณมี 2 วิธีในการทำกำไร วิธีหนึ่งคุณสามารถขายหุ้นเหล่านี้ในภายหลังได้ เพราะมันจะมีราคาแพงกว่า และคุณจะมีกำไร ฉันจะอธิบายให้คุณฟังว่าทำไมมันถึงแพงกว่า และฉันจะบอกคุณว่าฉันทำสิ่งนี้เพื่ออะไร และคุณสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อเพิ่มราคาของ token เป้าหมาย วิธีหนึ่งคุณสามารถซื้อ token จุดมุ่งหมายตอนนี้เมื่อมีราคาถูกและขายในภายหลังสมมติว่า 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนตามที่คุณต้องการ เมื่อไหร่จะแพงขึ้น อีกประการหนึ่งคุณสามารถมี token เป้าหมายสำหรับตัวคุณเอง ซึ่งจะทำให้คุณได้รับเงินปันผลทุก 3 เดือนทุกไตรมาส ลองจินตนาการว่ามันเหมือนโคคาโคล่าเหมือน Apple เมื่อสตีฟ จ็อบส์สร้าง Apple ไม่มีใครเชื่อเขา เพราะ Microsoft เป็นราชาแห่งตลาดนั้น และเมื่อจ็อบส์กล่าวว่าเราจะทำอุปกรณ์พิเศษ มันจะเปลี่ยนตลาด มันจะเปลี่ยนทุกอย่างน้อยมาก มีคนเชื่อเขาแต่พวกเขาลงทุน พวกเขาซื้อหุ้นของ Apple และเรารู้ว่าวันนี้ Apple ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แน่นอนว่าผู้ถือหุ้นของ Apple ได้รับผลกำไรที่ดีมากจากเงินปันผลทุกไตรมาส สถานการณ์เดียวกันกับที่เรามีกับ Space AD และเมื่อโอเกอร์เริ่มพูดถึงโฆษณา Space แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอ อาจจะเป็นแค่เพื่อนไม่กี่คนแต่แล้วก็มีบางคนเริ่มเข้าใจว่า Space ให้ความเป็นไปได้มหาศาลแก่ธุรกิจทั่วโลก และนั่นหมายความว่าเราจะมีรายได้มากมายจากการโฆษณาคนที่เริ่มเชื่อก็เลยเริ่มซื้อ ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณที่ซื้อ token จุดมุ่งหมาย เพราะคุณจะเป็นคนที่รวยที่สุด เพราะคุณเริ่มก่อนเนาะคนอื่นก็จะเข้าร่วม และจะมีเงินปันผลด้วย แต่ต่อมาคนกลุ่มแรกที่ซื้อ token จุดมุ่งหมายจนถึงวันนี้ รวมถึงคนเหล่านี้จะได้รับเงินปันผลครั้งแรกในวันที่ 28 เมษายนของปีนี้ ซึ่งหมายความว่าหลังจาก 28 วัน เกือบจะเป็นเช่นนั้น เกือบจะ 27 วันแล้ว ทำแล้วจะได้กำไร ดังนั้นจะบอกจำนวนเงินที่แน่นอนได้อย่างไร แต่ฉันจะบอกคุณเป็นตัวเลขเล็กๆ น้อยๆ เพราะฉันเคยทำงานกับนักเศรษฐศาสตร์และนักการตลาดมืออาชีพเกี่ยวกับคำถามนี้ ดังนั้นวันนี้เราจึงนำนักโฆษณา เรามีผู้ลงโฆษณา2คนแล้ว ซึ่งเราจะลงโฆษณาตั้งแต่วันจันทร์ ในวิดีโอหน้าของฉันคุณจะเห็นโลโก้ของผู้ลงโฆษณาของเรา ฉันจะบอกเกี่ยวกับพวกเขา เรากำลังพูดถึงอวกาศโดยทั่วไป แต่ในระหว่างการเตรียมการโฆษณาอวกาศ เราจะพูดถึงบริษัทอื่นๆ 2 บริษัทนี้เป็นบริษัทขนาดใหญ่ คุณจะพบข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขา และคุณจะมีความสุขที่พวกเขาเป็นผู้โฆษณาของเรา แต่จะเป็นวันจันทร์ ดังนั้นผู้ลงโฆษณาเหล่านี้จึงจ่ายเงินให้กับ Space และ Space จะจ่ายเงินให้กับผู้ถือหุ้น นี่คือโมเดลธุรกิจแบบคลาสสิก ไม่ใช่ MAN อย่างที่คุณเคยเห็น เพราะคู่ค้าจำนวนมากที่มีประสบการณ์ด้านการตลาดที่มีประสบการณ์ในออกซีพวกเขาถามว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ จะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ แต่จะเป็นเงินปันผล คุณจะได้รับเงินปันผล และกำไรตามการทำงานของบริษัท หาก Space ทำงานได้ดีคุณก็มีกำไรที่ดี หาก Space ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมคุณมีกำไรที่ยอดเยี่ยม และฉันจะบอกคุณว่าคุณจะช่วยเหลือฉันได้อย่างไรเราจะช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันได้อย่างไรเราจะเติบโตธุรกิจนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร เพราะสำหรับฉันแล้วสิ่งสำคัญอันดับแรก คือต้องทำอย่างโปร่งใสชัดเจนอย่างที่สุดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าทำไมเขาหรือเธอได้เงินจากมัน ดังนั้นในวันที่ 28 เมษายนของปีนี้คนแรกจะมีการปันผล เหตุใดฉันจึงมั่นใจในสิ่งนี้ เพราะเราพบผู้ลงโฆษณาแล้ว2ราย และเงินนี้จากผู้ลงโฆษณาเราจะแบ่งปันกัน มันง่ายมากฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ถ้าไม่โปรดถามคำถาม ดังนั้นสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้ คือการขยาย Space เพื่อเพิ่มต้นทุนของจุดมุ่งหมาย token และสิ่งที่คุณสามารถทำได้เช่นกันสำหรับสิ่งนี้ ก่อนอื่นเราเริ่มทำงานกับการแลกเปลี่ยนที่เรียกว่า Rupees RUP บางคนมีความสุขบางคนไม่พอใจกับการแลกเปลี่ยนนี้ แต่ทุกคนเกี่ยวกับ Rupees ฉันจะทำวิดีโออีกรายการหนึ่ง ซึ่งฉันจะอธิบายทุกอย่างว่าทำไมฉันถึงเลือก Rupees เป็นพันธมิตรหลักของเรา นอกจากนี้ token จุดมุ่งหมายจะแสดงในรายการแลกเปลี่ยนอื่นๆ เช่นกัน แต่ต้องใช้เวลา ดังนั้นสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นผมสามารถพูดกับนักลงทุนได้ว่าลงทุนตอนนี้ และคุณจะมีเงินของคุณในภายหลังในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และรายชื่อของ token เป้าหมายในการแลกเปลี่ยนจำนวนมาก หรือฉันอาจมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างเริ่มเร็วๆนี้แล้ว นักลงทุนจะไม่รอนาน พวกเขารอ3 สัปดาห์1 เดือน ใช่ ดังนั้นการเริ่มต้นอย่างรวดเร็วหมายถึงการให้เงินกับคุณให้ฉัน และพวกเราทุกคนเร็วขึ้น แต่ในการแลกเปลี่ยนอื่นๆ token จุดมุ่งหมายจะถูกระบุไว้เช่นกัน ฉันขอบคุณ partner จำนวนมากที่ยอมรับแนวทางนี้ ซึ่งเข้าใจฉัน และกำลังใช้ Rupees อยู่ในปัจจุบันแม้ว่าเราจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำก่อนอื่น และเรากำลังทำงานร่วมกับ Rupees และเรากำลังทำงานร่วมกับการแลกเปลี่ยนอื่นๆ เช่นกัน Rupees ให้บริการระบบ MAM 3 ระดับ และเราได้เผยแพร่เปอร์เซ็นต์แล้ว ดังนั้นหากคุณเชิญบางคน และพวกเขาซื้อ token จุดมุ่งหมายใน Rupees หรืออาจไม่ใช่แค่ token จุดมุ่งหมายเท่านั้น บน Rupees พวกเขาสามารถซื้อบิตคอยน์ อีเธเรียม และสกุลเงินอื่นๆ มากมาย เมื่อพวกเขาทำธุรกรรมบางอย่างคุณก็มีรายได้จาก MLM ดังนั้น MAM จึงดำรงอยู่ในธุรกิจ Space เพราะ Rupees หุ้นส่วนของเราที่จัดการมันให้เรา สิ่งต่อไปที่เรากำลังทำอยู่เรากำลังทำบอทสำหรับเน้นในการแลกเปลี่ยนใน Telegram มันจะง่ายมากที่จะซื้อขายซื้อ token จุดมุ่งหมายขาย token จุดมุ่งหมายผ่านบอทใน Telegram บอทนี้เชื่อมต่อกับ Binance ดังนั้นสำหรับคุณแล้วมันจะใช้งานได้ง่ายมากเพราะทุกคนรู้วิธีใช้ Telegram แต่แน่นอนว่าต้องใช้เวลาอย่างที่3ที่ฉันกำลังทำอยู่ฉันติดต่อกับทางการรัสเซีย ซึ่งรับผิดชอบด้านอวกาศ มันถูกเรียกว่า Roscosmos อวกาศรัสเซีย Russian Cosmos ดังนั้นหน่วยงานนี้จะจัดหาจรวดให้เราภายในปีนี้ 2023 อย่างที่ฉันบอกคุณว่าเรากำลังเตรียมการเปิดตัวโฆษณา แต่เพื่อเปิดตัวโฆษณาเราจำเป็นต้องมีจรวด เราต้องมีบางอย่างคนที่จะนำโฆษณาของเราขึ้นไปบนอวกาศในวงโคจร ใช่ ดังนั้นหน่วยงานรัสเซียที่รับผิดชอบด้านอวกาศ ซึ่งเรียกว่า Roscosmos จึงเป็นพันธมิตรของเรา และขณะนี้เรากำลังเตรียมข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานดังกล่าว มันเต็มไปด้วยระบบราชการ แต่เราจะจัดการและเราจะทำมัน สิ่งต่อไปสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้ว เราสร้างตาข่ายประสาทของเราเอง เราสร้างโซลูชันปัญญาประดิษฐ์ของเราเอง ซึ่งสามารถแปลวิดีโอได้ถึง 60 ภาษา 60 ภาษาต่างๆ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าวันนี้โอก็บันทึกวิดีโอของเธอเป็นภาษาอังกฤษ และหุ่นยนต์ตัวนี้หุ่นยนต์ของเราที่เราสร้างขึ้นจะแปลเกิดเป็นภาษาต่างๆ และคุณจะสามารถฟังฉันในภาษาสเปนฝรั่งเศสเบงกาลีฮินดีจีน 60 ภาษา ด้วยเหตุนี้เราจึงเริ่มเตรียมบัญชีโซเชียลมีเดียในภาษาต่างๆ เรากำลังทำทีละขั้นตอนไพ่ทั้งหมดของฉันเปิดกว้าง เพราะฉันต้องการทำให้ธุรกิจนี้ชัดเจนมาก ตอนนี้เราสร้างใน Instagram แล้ว 11 บัญชี และใต้วิดีโอนี้เราจะใส่ลิงก์และคุณจะฟังโอเกอร์ในภาษาฝรั่งเศสโอเกอร์ในภาษาสเปนโอเกอร์ในภาษาอื่น ไม่ใช่โอเกอร์เป็นภาษาอังกฤษ และคุณจะสามารถแบ่งปันกับคู่ของคุณได้ นี่คือสิ่งสำคัญดังนั้น เราจึงสร้างหุ่นยนต์ที่น่าทึ่ง ซึ่งกำลังแปลภาษาให้เรา เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเมื่อเราจะมีการสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์มืออาชีพ นักฟิสิกส์กับคนที่เชื่อมโยงกับอวกาศในทรงกลมต่างๆหุ่นยนต์ก็จะแปลบทสัมภาษณ์เหล่านี้ด้วย ดังนั้นเราจะออกอากาศกิจกรรมโฆษณา Space ทั้งหมดการเตรียมการทั้งหมดของเราเพื่อเปิดตัวโฆษณา เราจะออกอากาศใน 55 โซเชียลมีเดีย YouTube Instagram TikTok Clubhouse และ Twitter ตอนนี้เรากำลังทำงานร่วมกับนักการตลาดมืออาชีพที่ช่วยให้เราเข้าถึงผู้ชม ดังนั้นเป้าหมายคือจนถึงสิ้นปีนี้ ผู้คน 30 ล้านคนจะดูกิจกรรมโฆษณาของ Space และผู้คน 30 ล้านคนทั่วโลกที่พูดภาษาต่างๆกัน ดังนั้นเมื่อฉันเริ่มวิเคราะห์ว่า token เป้าหมายมีราคาเท่าไหร่ เช่นวันนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคา 10 ดอลลาร์ พรุ่งนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคา 20 ดอลลาร์ ราคาทั้งสองนี้เรามีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ต่อไป token เป้าหมายจะแพงขึ้น มีหลายท่านถามผมว่าแพงกว่ามากเท่าไหร่ เท่าไหร่เป็นมาก ฉันแค่คิดว่าพวกคุณรอวันที่ 28 เมษายน รอต่อไปเงินปันผลของคุณที่เราจะมีในเดือนกรกฎาคม เราจะมีในเดือนตุลาคม และเราจะมีในเดือนมกราคม คุณจะเห็นว่าเท่าไหร่ มันเติบโตมากแค่ไหน การดูการรอดูเป็นแนวทางหนึ่ง แต่เรากำลังใช้วิธีอื่น เมื่อถามนักการตลาดกับนักเศรษฐศาสตร์ให้นับดูว่าปีนี้ทำเงินได้เท่าไหร่ เพราะรู้ว่าเราจะใช้ช่องทางไหน พวกเขารู้ว่าเรามีทรัพย์สินเหล่านี้เป็นโซลูชันปัญญาประดิษฐ์ของเราเองแล้ว เรามีเครื่องหมายการค้าของเราแล้ว ดังนั้นเมื่อพวกเขานับพวกเขาบอกฉันว่าราคาโดยประมาณของ token หนึ่งอันในวันส่งท้ายปีเก่าจะอยู่ที่ 365 ดอลลาร์ วันนี้ 10 โมงโดยประมาณจะเป็น 365 ดอลลาร์เป็นการเติบโตที่ดีมาก ฉันไม่ต้องการให้มันเป็นสัญญาในวันนี้ แต่เป็นตัวเลขโดยประมาณ คนอยากมีรายได้นี่กำลังซื้อเข้าใจ พวกเขากำลังดูวิดีโอเหล่านี้ พวกเขากำลังดูธุรกิจจึงจะมีรายได้เท่านี้ใครที่อยากมีรายได้อีกทางโอเคไปได้ มีบริษัทต่างๆมากมาย และคุณสามารถไปได้บางครั้งฉันรู้สึกขอบคุณมากที่เราสื่อสารกันว่าเราคุณฉันเรารู้จักกันแล้ว ยังไม่ได้เป็นการส่วนตัวแต่ฉันหวังว่าเราจะพบกันในชีวิตนี้เป็นการส่วนตัวเช่นกัน ฉันมีความสุขมากที่มีผู้ใช้จำนวนมากเข้าใจจุดยืนของฉันว่าเราต้องการสร้างธุรกิจใหม่ที่ทำกำไรโดยสิ้นเชิง และพวกเขาถามว่าโอ้ยจะช่วยคุณได้อย่างไรเราสามารถทำอะไรให้คุณได้หรือไม่สำหรับคนเหล่านี้ฉันพูดว่าใช่พวกคุณทำได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คือทำให้ธุรกิจของเราเติบโตและมั่งคั่งของคุณ เพราะถ้าคุณมี token เป้าหมายและ token เป้าหมายกำลังเติบโตหมายความว่าคุณร่ำรวยขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก่อนอื่นสมัครสมาชิกช่องของเราใต้วิดีโอนี้ผมจะใส่ลิงก์ไปยัง YouTube พวกคุณส่วนใหญ่รู้จัก YouTube ของฉันอยู่แล้ว และฉันจะใส่ลิงก์ไปยังบัญชีของเราใน Instagram ซึ่งจะเติมเต็มด้วยข้อมูลในภาษาต่างๆ นั่นคือ 11 ภาษาที่เรานำไปใช้แล้ว มีบัญชีใน Instagram วิดีโอมากขึ้น เนื้อหามากขึ้นจะถูกบันทึกเพราะ 2-3 วันที่แล้ว ฉันยุ่งกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นวิธีจัดการข้อตกลง วิธีจัดการการแลกเปลี่ยน เรื่องทางเทคนิคมากมาย และฉันไม่ค่อยได้นำเสนอกับคุณที่นี่มากนัก แต่ตอนนี้ฉันจะเป็นอิสระมากขึ้นสำหรับสิ่งนี้ และฉันจะแบ่งปันเนื้อหานี้ ดังนั้นสมัครรับข้อมูลในช่องของเรามันเป็นสิ่งหนึ่งแบ่งปันกับเพื่อนของคุณ มันเป็นอีก เพราะถ้าคุณเข้าใจภาษาอังกฤษ และเพื่อนของคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ แต่คุณมีบัญชีของเราในภาษาแม่ของคุณคุณก็สามารถแบ่งปันให้เพื่อนของคุณได้ เพื่อนของพวกเขาจะดูพวกเขาจะแสดงความคิดเห็นสักถามเห็นด้วยโต้แย้งไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะจะถามจะได้คำตอบจากผู้รู้จริง จะเห็นการยืนยันว่าเรากำลังสร้างห้องทดลองของเราเอง และเมื่อมีคนเห็นแน่นอนว่าธุรกิจนี้จะเติบโตได้เพราะคนให้ความสนใจ ฉันได้บอกคุณไปแล้วในวิดีโอของฉันว่าทุกวันนี้เรากำลังอยู่ในเศรษฐกิจแห่งความสนใจ ความสนใจ วันนี้เป็นสินทรัพย์ที่ผู้คนกำลังซื้อและขาย ดังนั้นเมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้น จะดูเนื้อหาโฆษณา Space มากขึ้นคุณก็จะยิ่งมีมากขึ้น เพราะคุณเป็นเจ้าของ token จุดมุ่งหมาย เมื่อ token เป้าหมายเติบโตขึ้นความมั่งคั่งของคุณก็จะเติบโตขึ้น ดังนั้นโปรดติดตามช่องหากคุณมีคำแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ หากคุณมีคำถามอย่าอายที่จะเขียนลงใน Telegram Instagram ทุกที่ใน YouTube มาทำธุรกิจกันเถอะ ดังนั้นสมัครรับข้อมูลแบ่งปัน ให้เพื่อนของคุณบอกผู้คนเกี่ยวกับการโฆษณาพื้นที่ และคุณจะทำให้พวกเขาได้รับรายได้เช่นกัน ฉันตื่นเต้นมากเพราะธุรกิจนี้ เพราะเราไม่ได้แค่ทำให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นเท่านั้น เรายังคืนความหวังความไว้วางใจความเชื่อความศรัทธาของผู้คนว่าในอินเทอร์เน็ตมีธุรกิจที่น่าเชื่อถือ พวกเขาตรวจสอบได้อย่างไร เพราะทุกอย่างโปร่งใสคำถามทั้งหมดเปิดอยู่ดังนั้น ประชาชนจะได้เงิน ดังนั้นเราจะแบ่งปันต่อไป ตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฉันกำลังแชร์วิดีโอนี้เป็นภาษาอังกฤษแต่จะมีการเผยแพร่เร็วๆนี้ในภาษาอื่นๆ ตอนนี้เราพร้อมแล้วกับ 11 ภาษาแต่รวมๆแล้วจะเป็นทั้งหมด 60 ภาษา ทำไมต้อง 60 เพราะในเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ของเรามี Google มีไลบรารีของ Google และ Google ไม่อนุญาตไม่ได้ให้ไลบรารีมากกว่า 60 ภาษาแก่เรา แต่ถึงกระนั้น 60 ภาษาก็มหาศาลงานจำนวนมหาศาล และฉันมีความสุขมากที่เรากำลังทำมันสำหรับวันนี้เรามีผู้ที่ซื้อไปแล้ว และกำลังซื้อ token อยู่ในขณะนี้ เรามีคนที่จะซื้อพรุ่งนี้ด้วยราคา 20 ดอลลาร์ เพราะพวกเขาจะเข้าใจว่าทั่วโลกเป็นอย่างไรเรากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงใด และค่าใช้จ่ายของ token เป้าหมายในสิ้นปีนี้จะอยู่ที่ 365,000 ดอลลาร์โดยประมาณ ดังนั้นถ้าจะซื้อในราคา 20 ก็เป็นข้อเสนอที่ดีมากเช่นกัน แต่แน่นอนว่าซื้อเป็น 10 จะดีกว่า ดังนั้นขอแสดงความยินดีกับผู้ที่อยู่กับเรา ฉันมีความสุขมากที่เรามีชุมชนที่เชื่อถือได้เราไว้วางใจซึ่งกันและกัน และเรากำลังทำงานอย่างแข็งขัน ตอนนี้คุณต้องมีลิงก์อ้างอิง เพื่อแบ่งปันข้อมูล Space AD คุณสามารถแบ่งปันข้อมูลใดๆ ช่องใดๆ เกี่ยวกับอวกาศ โดยไม่สนว่าผู้ชายคนนี้จะอยู่ใต้คุณหรือไม่อยู่ใต้คุณ ในรูปอีเมื่อเขาจะมาซื้อ token เขาจะอยู่ภายใต้คุณ แต่เมื่อคุณแบ่งปันไม่ว่ากับใครก็ตามคุณกำลังทำให้ token มีราคาสูงขึ้น และนั่นหมายความว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองฉัน และหุ้นส่วนคนอื่นๆร่ำรวยขึ้น ขอบคุณมากสำหรับความสนใจ เรากำลังทำงานต่อไปอย่างแข็งขัน และตอนนี้ฉันสัญญาว่าฉันจะแสดงให้คุณเห็นบ่อยขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น และเราพัฒนาธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไร ขอให้มีค่ำคืนที่สวยงามนะทุกคน